ำหรับใครที่ตามหารถมือ 2 ใช้เป็นคันแรกสักคันนะคะ จะบอกว่าต้องออกช่วงนี้นะ เป็นรถที่ราคาแบบจับต้องได้มากๆทุกคน ยกตัวอย่างคันนี้เลยนะคะ ราคาเพียง 359,000 บาทนะคะ Mazda 2 High Connect Sky Active ปี 18 นะคะ เพื่อนๆจะผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น เห็นไหมราคาจับต้องได้ไหมนะคะ เป็นรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ที่มากี่สีนะคะ กี่รุ่นก็หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปรองท็อปนะคะ ขายดีหมดทุกคันเลยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ รถ 4 ประตูยอดนิยมอีกรุ่นนะคะ Mazda 2 ใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่แล้วไหมนะคะ Mazda 2 High Connect Sky Active นะคะ เป็นเครื่อง 1,300 cc นะคะ ขับสนุกนะคะ ภายนอกนะคะดูสปอร์ตนะคะ ภายในหรูสุดๆ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ คันนี้เป็นรถปี 18 กระจังหน้าโฉมปี 18 ไฟหน้านะคะ นี่เขามีไฟ daylight ตาหวานๆมาให้ด้วยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ครบค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เป็นล้ออัลลอยแบบนี้เลยนะคะ พร้อมยางขอบ 15 จ้า กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าค่ะ พร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะ มือจับนะคะใช้คู่กับ Smart Keyless ได้เลย อ่ะ ด้านหลังมาให้ดูนะ นี่คือรถนะคะ ราคาแค่ 359,000 บาท สวยขนาดนี้ ฉ่ำขนาดนี้ไม่ชอบไม่ได้แล้วไหม <laughs> เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 ตำแหน่ง มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ และตรงรุ่นของเขาคือ Mazda 2 Sky Active Technology เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดนะคะ เปิดท้ายกันนะคะ นี่มีกล้องหลังให้ด้วยนะ1ตำแหน่งนะคะสำหรับห้องสัมภาระจะกว้างขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นะคะ สำหรับด้านหลังเนาะเราจะเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเปิดจากด้านในก็ได้นะ นี่มีปุ่มกดตรงนี้ใช้งานง่ายๆเบสิกเลย มาค่ะ สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างกำลังดี ถ้ากว้างยังไม่พอนะคะ รุ่นนี้จะบอกว่าคุณพับเบาะได้นะคะ นี่ตัวพับเบาะนะคะ ปรับลงไปได้เลยนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ จุใจแน่นอนนะคะ และมีแผ่นรองยาง Mazda 2 ตรงรุ่น แผ่นรองยางจะช่วยได้เยอะเลยทุกคนนะคะ ราคาไม่สูงหรอก แต่ว่าถ้ามีติดรถนะคะ รักษาตัวรถนะคะ และของใช้ของคุณได้ดีเลยนะคะสำหรับแผ่นรองยางนะคะ เพื่อนๆคะคันนี้จะบอกว่า คือรถสะอาดรถบ้านเดิมๆนะคะตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิม อุ่นใจได้จ้านะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเก็บฝุ่นให้ค่ะ ภายในนะคะ นี่ ขึ้นรถกันได้เลยนะคะ จะได้พื้นที่นะคะ กว้างกำลังดีแบบนี้ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ กับลายฉลุแบบยืดหยุ่นนะ รองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ จับผ้าแล้วแบบเย็นๆนะคะ ลื่นๆ สบายๆนะคะ นี่ เป็นรถนะคะที่แบบ จัดสรรรายละเอียดมาให้ได้เยอะมากนะคะ เบาะนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกันทั้งหมดสวยๆแบบนี้เลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะคันนี้เป็นรถปี 2018 เห็นไมล์แล้วแบบตกใจ 383540 83,540 โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะจ๊ะ มายังไม่ถึงแสนเลยอะรถปี 18 นะคะ ถือว่ารถขับกำลังดีนะคะ พวงมาลัยนะคะ ยังได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction อีก มี cruise control ได้ด้วย นะคะ ขับล็อกความเร็วได้นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลง info ต่างๆนะคะ เห็นไหม ปรับได้เลยนะคะ ได้ที่พวงมาลัย รับสายวางสายได้นะคะ จอ pop-up นะคะ ใช้นิ้วจิ้มแบบ touch screen ได้เลยนะคะ จะไปโหมดไหนนะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังคมชัดแบบนี้นะคะ พร้อมเลนนำสายตานะคะ ถอยได้สบายๆ พร้อมเสียงเซ็นเซอร์ลองปิ๊บๆนะคะ ให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วตรงนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้คือโหมดนะคะ เป็น Control Center นะ คือเราสามารถแบบว่าหมุนปรับได้เห็นไหมคะ นี่นะคะ ถ้าอยากจะไประบบนำทางล่ะ เลือกแล้วก็กดลงไปได้เลยนะคะ ระบบนำทางก็จะทำงานทันทีนะคะ ตรงนี้คืออะไร คือโหมดสปอร์ตนะคะ ในการขับขี่นะคะ ขับแบบ basic ก็ไม่ได้ อยากใช้โหมดสปอร์ตนะคะ ก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะคะ ที่วางแก้ว ที่วางของกระจุกกระจิก ช่องเสียบสาย USB AUX Power Outlet มีมาให้ครบนะคะ เก๊ใส่ของมีภาษีพรบติดไว้ให้นะ นี่ค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ หน้าเก๋ง ม่านบังแดดพร้อมกระจกสไลด์เปิดใช้งานในตัวและคันนี้ค่ะ Mazda 2 ปี 18 ราคาพิเศษเพียง 359